ดนุดนาดอยู่โอ้ยบ่เอามาปิ้ง เห็นเขาเจ้าย่างปลาหมึกเห็นเขาเจ้ากิน เป็นตาแซ่บก็บ่แซ่บนำเขาเจ้าดอกพี่น้องเอ้ยผู้ขาย้าน ยังไปอั่น ทางเที่ยนายซื้อปลาหมึกสดมาให้เฮ็ดให้สิโอ้ยคิดยากคือหยังแฮ่งอดสากลั้นใจเฮ็ดให้เพิ่นกินซื่อเพราะว่ามันตายแล้ว อดสากลั้นใจเฮ็ดซื่อ มันหนักขี้ไก่เดียมมือว่าหยังดอก เป็นไปทั่ว ซั่วเฒ่ากว่านี้เฮ็ดจั่งใดกินอิหยังได้เป็นไปทั่วคักหลายพี่น้องเอ้ย แต่กินข้าวก็กินแบบง่ายๆจั่งซี้ น้ำชากาแฟก็บ่กินนำเขาดอกกินนำเขาบ่เป็นนำเขาดอกพี่น้องเอ้ยตั้งเบิ่งแหน่อึดแนวแพ้แพ้ฮอดโอวัลติน กาแฟบ่เคยเอาใส่ปากแต่ว่าโอวัลตินเคยเอาใส่ปากเที่ยหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ยแพ้เกือบตายเกือบดับแนวเลยว่าโอวัลตินแต่นั้นมาบ่กินจักเที่ยเท่ากัน กินเข้าไปแน่นอกตึบมื้อหนึ่งปากเขียวเลยเกือบตาย ไปหาหมอเกือบบ่ทันเลยเซากินโอวัลตินเท่าปานนี้บ่กินจักเที่ยเท่าปานนี้ แต่ซื้อไปคนกินอยู่เจ้าของบ่กิน น้ำเต้าหู้ก็บ่กินพี่น้องแพ้น้ำเต้าหู้ ผักก็บางอย่างก็บ่กินเดะ ชุดหนึ่งเนาะเห็นอันหมู่ซื้อผักมาให้กินเนาะ อัน กินกับอันเขาให้กินกับอัน ทอดปอเปี๊ยะกินกับผักกับหยังคิดว่าสิกินแซ่บมันแล้วบ่แม่น กินเข้าไปได้ต้นหนึ่งเขาซื้อมาให้สองต้นงามงามผักเขียวๆคล้ายๆคือผักสลัดเขาเอิ้นผักอิหยังก็บ่รู้เนาะกรอบๆที่เขาเอิ้นนั่นผักออร์แกนิกน่ะ กินเข้าไป แซ่บหลายกรอบกรอบพี่น้องกินกับอันปอเปี๊ยะ พอกินเข้าไปแล้วแน่นหน้าอกตึบอันหนึ่ง โอ้ยว่าซั่นดอก กินเข้าไปใหญ่คือเป็นจั่งซี้เนาะพาใหญ่ไปหาหมอแหน่ ฟ้าวเก็บอันนั้นเอาไปหาหมอ โอ้ยเก็บไปหาหมอว่าท่านแต่ปานนั้นเซากินเลยพี่น้องจักไปแพ้อิหยังเลยบอกคุณหมอว่าจั่งซี้ล่ะฉันกินผักอันนี้ล่ะแพ้ฉันบ่กินจักเที่ย เพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่เป็นตาแพ้ก็แพ้เนาะจักแพ้อิหยังร่างกายเจ้าของบ่ยอมรับพี่น้อง บางอย่างบ่ยอมรับเลยร่างกาย กินบ่ได้ บางอันกินบ่ได้บ่แตะเลยกินเข้าไปสิตายกับสิตายเลย อันผักบางอย่างกินบ่ได้เบิ่งเด้อ สิบ่กินผักหนึ่งผักหวาน ผักกระเจี๊ยบผักปังพี่น้องบ่กิน ผักหวานผักกระเจี๊ยบผักปังแล้วก็ผักแวนน่ะบ่กิน ผักแวนบ่กิน นี่ผักซุมนี่ล่ะผักต้องห้ามบ่กินเลย กินเข้าไปตายลูกเดียว จักมันไปแพ้อิหยังกับร่างกายเจ้าของบ่ยอมรับผักซุมื้อนี้ ตั้งแต่ผักสลัดอันที่ว่าเขาเจ้าแซ่บๆก็กินบ่ได้นำเขากินเข้าไปแล้วก็สิเฮ็ดให้ของตาย จักร่างกายอิหยังเป็นไปทั่วทีปทั่วแดนพี่น้อง <laughs> เขากินบ่เป็นหยังเจ้าของกินสิตาย <laughs> เขากินแซ่บกินนัว <laughs> กินแซ่บกินนัว เจ้าของกินมีตั้งแต่สิเข้าโลงพี่น้องเอ้ยแต่เป็นแนวนั้น อันใดเราสิเอาชีวิตเรารอดได้เราก็บ่ต้องกินอันใดเราแพ้เนาะพี่น้องเนาะ เราแพ้เราก็บ่ต้องกิน กินแต่กันนี่แหละกินกับข้าวซุมแซ่บๆคือกินหมักสับปะรดหมักแตงโมกล้วยไปจั่งซั้น กิน คันนั้นใดสิแซ่บๆก็เอามากินกับข้าวได้บ่เป็นหยัง เรากินได้บ่เป็นหยังอันจั่งซี้ บ้านโนนหันอยู่ทางไหนน้อบ้านโนนหันนี่เนาะ บ้านโนนหันอยู่ทางไหนเนาะ